สวัสดีครับ ผมอาจารย์เต้ย ผู้ฝึกสอนบริษัท Toyota อินเตอร์ยนต์ชลบุรีสำหรับ EP นี้ ผมต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่อยู่เคียงคู่คนไทยมามากถึง 60 ปี และแน่นอนครับทาง Toyota เองเนี่ยก็ได้มอบความไว้วางใจกับคุณลูกค้าเนี่ยโดยการผลิตรถรุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ 60 ปี ทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งใน 6 รุ่นนั้นน่ะก็จะมีรถยนต์ Yaris Corolla Altis Corolla Cross Camry Fortuner และ Hilux Revo นะครับ และในวันนี้นะครับผมได้เลือกรถรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี มาให้คุณผู้ชมนะครับชมกันใน 1 รุ่นนะ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็มีความคล่องตัวและมีความประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากรถยนต์ Toyota Yaris 60 ปีคันนี้นั่นเอง สำหรับยาริสนะครับรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ทางโตโยต้าเองเนี่ยก็ได้ผลิตมาจำหน่ายเพียง 1,200 คันเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับ ส่วนสีของยาริสรุ่นพิเศษนี้นะครับ ก็เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ รุ่นพิเศษเนี้ยก็ได้ต่อยอดนะมาจากรุ่นสปอร์ตพรีเมียมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปของยาริสเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับที่เป็นขนาด 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบนะครับ ให้แรงม้าเนี่ยสูงสุดถึง 92 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรนะฮะ ดีไซน์เนี่ยก็ไฟหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเหมือนสปอร์ตพรีเมียมเลย เดี๋ยวผมพามาดูชิ้นที่นะครับดีไซน์แตกต่างกันออกไปนะครับ จากรุ่นสปอร์ตพรีเมียมเลยนะครับ 60 ปีเนี่ยเขาก็จะได้เป็นชุดของสเกิร์ตด้านหน้านี่นะครับ ชุดสเกิร์ตด้านหน้า part ชิ้นนี้นะครับ ก็ออกแบบมาให้เพื่อความเป็นสปอร์ตและมีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ของ 60 ปีมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูดีไซน์ด้านข้างของรถรุ่น 60 ปีคันนี้กันนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านข้างของยาริสรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีกันนะครับ ล้อนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับสีเทานะครับขนาด 15 นิ้วนะครับเนี่ยบ่งบอกได้เลยถึงความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะมาพร้อมกับซีรีส์ยาง 18560 R15 นะฮะแล้วก็เป็นดิสเบรกคู่หน้าครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะถัดมานะครับเพจตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือเป็นสัญลักษณ์โลโก้ 60 ปีของ Toyota นะครับเพื่อเฉลิมฉลองขับไปไหนเนี่ยก็คือเห็นเด่นแต่ไกลเลยนะครับ กระจกมองข้างครับก็คือเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี้ก็มีเหมือนกับรุ่นสปอร์ตพรีเมียมเลยนะครับ พอมาดีไซน์ด้านข้างก็มีสเกิร์ตข้างนะช่วงล่างด้านหลังนะครับก็คือเป็นแบบ torsion beam นะพร้อม coil spring และ rack กันโคลงผมจะพาคุณผู้ชมนะไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันบ้างนะครับตามมาเลยครับ สำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็ออกแบบมาก็คือสวยงามลงตัวอยู่แล้วนะครับด้านบนเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือเสาอากาศแบบครีบฉลามนะแล้วมีสปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นมาพร้อมสีกับหลังคาที่ match กันนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED นะฮะไฟท้ายเนี่ยก็ดีไซน์สวยงามก็คือเป็นแบบ LED Light Guiding นะฮะแล้วก็มีแถบ grille ตรงนี้ก็คือเป็นสีดำเงานะครับ ถัดมานะครับก็คือจะมี part ชิ้นนี้นะครับที่เป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังนะฮะก็ทำให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านในกันดีกว่านะครับ นะครับเข้ามาดูภายในกันแล้วนะครับสำหรับดีไซน์รุ่นนี้นะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์นะครับสีดำสลับกับสีขาวนะครับแล้วก็เดินด้ายด้วยครับที่เป็นสีแดงเพื่อบ่งบอกความเป็นสปอร์ตและตรงหัวพนักพิงนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับมีสัญลักษณ์โลโก้ 60 ปีให้อีกด้วยนะครับเพื่อบ่งบอกความเป็น Limited Edition นะครับ ด้านแผงข้างประตูเนี่ยก็คือเป็นวัสดุหนังนุ่มนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตรวมไปถึงตรงพวงมาลัยนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีเดินด้ายสีเทาพร้อมกล่องเก็บของนะครับตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็คือเดินด้ายสีเทาด้วยนะครับในส่วนของอื่นๆนะครับก็ ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยก็จะเหมือนในรุ่นของสปอร์ตพรีเมียมนะครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ วัสดุเนี่ยก็จะเป็นหนังนุ่มพิเศษนะฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ control เกี่ยวกับเครื่องเล่นนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอ MID ต่างๆนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็คือเป็นแบบจอสีเลยนะครับพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีขนาด 4.2 นิ้วให้อีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเครื่องเล่นนะครับหน้าจอสัมผัสนะครับขนาด 6.7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็มีช่องต่อ USB ให้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยและรถ 60 ปีคันนี้นะครับมี Wi-Fi Box มาให้อีกด้วยนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับ T-Connect เนี่ยทำให้นะคุณลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ดูพิกัดรถยนต์นะครับหรือว่า ตำแหน่งของรถยนต์เนี่ยรวมไปถึงการนัดหมายและผู้ช่วยส่วนตัวนะครับได้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มมาให้กับคุณลูกค้านะฮะสำหรับแอร์นะครับก็คือเป็นแบบปรับอากาศแบบดิจิตอลนะฮะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับระบบเกียร์นะครับก็เป็นระบบ Super CVTi นะครับพร้อมระบบ Shift Lock ด้วยนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังนะครับที่ให้มาพร้อมกับคันนี้นะครับก็คือเป็นช่อง USB นะครับ2ตำแหน่งนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยในรถคันนี้นะครับก็ใส่มาอย่างจัดเต็มแล้วไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะครับรวมไปถึงระบบเบรก ABS ระบบ EBD BA VSC TRC ระบบ HAC นะครับก็ ใส่มาครบครันในรุ่นนี้นะครับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทาง Toyota เองเนี่ยก็ใส่ระบบ Toyota Safety Sense นะครับมาให้ถึง 2 ระบบใน Toyota Yaris คันนี้นะครับซึ่งระบบแรกนะครับซึ่งเป็นระบบ PCS ระบบเตือนก่อนการชนนะและอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นระบบ LDA นะครับเตือนออกนอกเลน พิเศษสุดๆไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ออกรถรุ่นนี้นะครับรับไปเลยกล่อง box set นะครับ โตโยต้าฉลองครบรอบ 60 ปีคันนี้ด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นนะครับที่เก็บกุญแจนะครับแบบพรีเมียมเลยแล้วก็มี Apple AirTag นะครับแล้วก็ใบ Certificate นะครับ 60 ปีนะครับเก๋ๆสวยๆแบบนี้นะครับให้เฉพาะลูกค้าที่ออกรถรุ่น 60 ปีเท่านั้นนะครับ สำหรับยาริสรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีที่ทาง Toyota นะครับมาจำหน่ายเพียง 1,200 คันเท่านั้นเนี่ยและราคาอยู่ที่ 709,000 บาทเนี่ยเป็น Limited Edition สิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับตกแต่งรอบคันนะครับล้อลอยที่เป็นสีเทานะฮะ รวมไปถึงสัญลักษณ์โลโก้ 60 ปีและภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะ two-tone นะครับสีขาวดำนะฮะ แล้วก็ยังมีกล่อง box set นะครับ แล้วก็ Apple AirTag รวมไปถึงใบ Certificate นะฮะ แล้วรถคันนี้นะครับก็ยังมีกล่อง Wi-Fi Box นะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชัน T-Connect นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ด้วยนะและยังคงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะครับกระจก ตัดแสงอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับจอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศนะครับแบบอัตโนมัติแล้วก็ช่อง USB นะครับด้านหลังนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยที่ใส่และจัดเต็มเข้ามาให้ในยาริสคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะระบบเบรก ABS EBD BA VSC TRC และระบบ HAC นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับโตโยต้าคือยังคำนึงถึงความปลอดภัยก็ใส่ระบบ Toyota Safety Sense เข้ามาอีกถึง 2 ระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบ PCS ระบบเตือนก่อนการชนและระบบ LDA นะครับเตือนออกนอกเลนนะฮะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะเป็น 1 ใน 1,200 คันนะครับ ผมก็มีข้อเสนอพิเศษมามอบให้นะครับ โดยออกรถวันนี้นะครับ มีงานลดดอกเบี้ยให้ 10 สตางค์และลุ้นรับนะครับ Toyota GR 86 นะครับ มูลค่าถึง 2,949,000 บาทไปเลยนะครับ สำหรับ warranty รถคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะได้ถึง 50,000 กิโลนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาสัมผัสรถแล้วก็มาดูรถตัวจริงเนี่ยผมขอเชิญได้ที่บริษัท Toyota อินเตอร์ยนต์ชลบุรีได้ทั้ง 2 สาขาเลยนะครับ สาขาแรกนะครับสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ติดถนนบายพาสนะครับ อีกสาขาหนึ่งเนี่ยอยู่ที่อ่าวอุดมนะครับสำหรับ EP หน้าเนี่ยผมจะมีรีวิวรถยนต์พิเศษรุ่นไหนนะครับ ก็รบกวนกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ